หนูจะปกป้องทุกคนแทนหม่าม้าเอง
โอ้โอ้ แก
เกือบแล้ว หัวของมดแย่แล้วพื้นที่เธอยืน เฮ้ย คิโครุ
โอ้
กระบวนท่าขวนศึกรูปแบบที่6ทลายหอคอยดารุมะ ตอนนี้ล่ะ ได้เลย คิโครุอุตส่าห์สร้างโอกาสให้ฉัน ฉันต้องแปลงร่างตอนนี้ให้ได้
โอ้
โอ้ฮะ โอ้ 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 ไคจูหมายเลข8แปลงร่างล้มเหลวอีกแล้ว ไม่ มันไม่ใช่เพราะหมายเลข9นี่มัน
อืม
ฮะ อี ความกลัว มันเป็นความกลัวของฉันกลัวที่จะถูกไคจูกินจิตใจไปแล้วฆ่าพวกพ้อง เป็นงั้นเองเหรอ อย่ามาดูถูกฉันสิ แล้วไม่ใช่แค่ฉัน ทั้งหัวหน้าอาชิโร่รองหัวหน้าโฮชินะเรโน่กับเพื่อนในรุ่นทุกคน และที่สำคัญตัวนายเองก็ด้วยอย่าดูถูกสมาชิกของกองกำลังป้องกันอย่างพวกเรา เรานี่มันโง่จริงๆคนที่ทั้งเก่งและเท่ขนาดนี้อย่างเราจะไปมีปัญญาฆ่าได้ยังไงกันเล่า หัดเชื่อมั่นในตัวพวกพ้องซะบ้างเซ
อืม
ให้ตายสิมาสายตลอดเลยนะฮิบิโนะคาฟกา
อืม
ถ้าแนวรบขยายตัวไปมากกว่านี้เราจะลำบากอย่าปล่อยให้พวกมันหลุดออกไปจากพื้นที่ได้ ให้ตายสิสู้ยังไงก็ไม่จบสิ้นสักที ต้องหาทางพลิกสถานการณ์ รายงานครับที่ฝั่งตะวันตกของพื้นที่ปราบปรามไคจูหมายเลข8ปรากฏตัวแล้วครับ ดังนั้นเราจะเข้าสู่ปฏิบัติการเฟสที่2กันเลย งานนี้จะออกหัวหรือก้อยกันนะคิดถูกไหมล่ะเนี่ยที่ปล่อยให้ชิโนมิยะไปตรงนั้น
อ๋อ ว่าแล้วเชียว นายคือไคจูหมายเลข8สินะ อ๋อ
พวกไคจูรองที่โดนโค่นไป มันเปลี่ยนรูปร่างไปจากเดิม เจ้านี่ยังมีพลังที่เก็บงำไว้อีกเหรอ
ขอบใจนะคิโครุ จนตอนนี้ไอ้ฉันก็ยังทำใจให้เชื่อตัวเองไม่ค่อยได้เลยแต่ว่านะถ้าเป็นเธอแล้วก็ฉันจะยอมเชื่อหมดหัวใจแบบ 100% เลยล่ะ อ้อแล้วก็โทษทีนะแต่ขอฝากเจ้าพวกนี้เธอจัดการได้หรือเปล่า
ฮะ นี่นายกล้าใช้ฉันให้เก็บกวาดพวกปลาซิวปลาสร้อยอย่างนั้นสินะ ถ้าไม่ชนะแล้วก็ฉันเอานายตายแน่
โอ้เดี๋ยวฉันจะซัดมันให้กระจุยเอง อ๋อ คราวก่อนทำฉันไว้แสบเลยนะไคจูหมายเลข8แต่หลังจากนั้นฉันก็ลอกคราบจนกลายเป็นคนใหม่ แบบใหม่เอี่ยมจริงๆเลยนะ
ใครมันแปลวะเนี่ย
ตอนนี้ ฉันฆ่านายได้แน่ เอ้า นี่มันแกนกลางของเจ้ามดหรอกเหรอ เอาเหอะ ดูจากตอนที่สู้กับคิโครุ ก็พอจะเดาได้แล้วแกนกลางของมันเองก็ คงจะอยู่ในตัวมดเหมือนกันละสิไอ้เจ้าหมอนี่
พอได้เห็นเจ้าสิ่งนั้นแล้ว เราก็ตระหนักได้ ว่าที่ผ่านมา เราดึงพลังของหมายเลข8ออกมาใช้ไม่ได้เลยสักนิด
ตลกร้ายชัดๆ
พอโดนมันแย่งร่างไปใช้หนหนึ่ง เราก็เข้าใจวิธีการใช้ร่างกายของตัวเองดีขึ้นเยอะ
ได้ตัวละ โอ้ เกิดอะไรขึ้น เตรียมใจให้ดีล่ะคราวนี้ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ ไอ้เจ้านี่มีบางอย่างต่างออกไปจากเดิม แหลกไปซะ
ตอนที่ 47 พลังของพวกเขา มุ่งไปยังเป้าหมายเดียวกัน ฮะ นะนี่นะเหรอพลังที่แท้จริงของไคจูหมายเลข8น่าสะพรึงจริงๆ
โอ้ ไม่ได้การ ฝืนตัวกลับมาดีๆไม่ได้เลย ต้องรีบเรียกเบต้ากลับมารวมร่าง แกนกลางได้รับความเสียหาย รีบกลับมารวมร่างกับฉันเดี๋ยวนี้เลย ให้ไปหาเหรอโอ้ ดูแล้ว ไม่น่าปลีกตัวไปได้เลยฮะ อ๋อคู่ต่อสู้ทางนี้คือไคจูหมายเลข8เลยนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ กำลังเรียนรู้อยู่
มันคุยกับร่างแยกนะครับเสียงก็จะเหมือนกันหน่อย นารุมิสถานการณ์เป็นยังไงบ้างถ้าหมายเลข8เกิดอาละวาดขึ้นมาเราจะรับมือมันยังไง ก็คงปล่อยให้เด็กใหม่อย่างชิโนมิยะรับหน้าคนเดียวยาวๆไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันจะไปเอง ปลดปล่อยพลัง 98% หัวหน้าหน่วยนารุมิปลดปล่อยพลังเต็มพิกัดแล้วครับเราจะกำหนดในพื้นที่โดยรอบเป็นโซนห้ามเข้าใกล้ทันทีครับ
ใบมีดที่เผาไหม้เนื้อเมื่อเฉือนโดนเป้าหมายทำให้เสียเวลาฟื้นตัวมากกว่าปกติ รักษาระยะห่างสักหน่อย แล้วคอยยิงมันให้พรุนดีกว่า โอ้ นั่นคือไอ้ที่เรียกว่าอาวุธประจำตัวของนายสินะ ใช้ทั้งดาบทั้งปืนโจมตีติดต่อกันเป็นละรอกจะระยะใกล้หรือไกลก็ไม่มีช่องโหว่เลยสักนิด แต่ว่า
ฮะ หืม โอ้
ฉันเรียนรู้แล้วล่ะ
อะมันเริ่มตอบโต้แล้วโอ้ งอกร่างกายตัวเองไปทุกทิศเหมือนกับรากไม้งั้นเหรอ หัวหน้าหน่วยนารุมิ ระหว่างการต่อสู้ มันวิวัฒนาการได้ด้วยสินะ โผล่มาคราวนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าหน้าตามันต่างไปจากหน่วยที่3เคยรายงานไว้มันเรียนรู้จากการอยู่ปะปนกับมนุษย์แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆ เจ้าหมายเลข9นี่เป็นไคจูที่มีลักษณะเหมือนไวรัสไม่มีพิษเป็นคุณสมบัติที่ไม่เคยพบในไคจูตัวไหนๆมาก่อนเลยสินะ ไอ้นี่มันร้ายกาจใช่เล่น โอ้น่ากลัวจังเลยนะครับนั่นแต่โปรดสบายใจหายห่วง เพราะว่าผมเนี่ยร้ายกาจกว่ามันหลายเท่าเลยล่ะ
อ๋อ ไม่มีแผลเลย
เอาละในเมื่ออุ่นเครื่องชุดสูทได้ที่แล้วมาเริ่มการล่ากันเลยดีกว่า
อะไรอะดวงตานั้น ยังกับตาของไคจูเลย โอ้ การโจมตีที่เราน่าจะหลบได้ง่ายๆแล้ว
RT 0001 อีกหนึ่งอาวุธประจำตัวของนารุมิเกนอาวุธไคจูนัมเบอร์ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น รังสรรค์ขึ้นจากเรตินาของไคจูหมายเลขหนึ่งไงล่ะสุดแกร่งเบิกเนตร
แปลกชะมัดการโจมตีที่น่าจะหลบได้ง่ายๆคราวนี้กลับหลบไม่พ้น ความเร็วมันเพิ่มขึ้นเหรอ ไม่สิไม่ใช่ มันลงมือโจมตีตั้งแต่ก่อนที่เราจะขยับซะอีก
ไคจูหมายเลขหนึ่งมีดวงตาที่มองเห็นอนาคตตาของมันมองเห็นสัญญาณที่สมองของสิ่งมีชีวิตส่งออกมาในตอนที่ร่างกายจะเคลื่อนไหว ทำให้มันคาดเดาทิศทางของอีกฝ่ายได้ ทั้งที่เจ้าตัวยังไม่ได้ขยับด้วยซ้ำในบันทึกระบุไว้ว่าการโจมตีของมันไม่อาจหลบเลี่ยงได้เลยทำให้มันกลายเป็นไคจูที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง เห็นชัดแจ๋วเลยละมีอยู่จุดหนึ่งที่กระแสสัญญาณทั้งหมดต้องแล่นผ่านแกนกลางของมันอยู่ตรงนั้นสินะ
เสร็จกันเรียนรู้ตามมันไม่ทันเลย
วิชาดาบปลายปืนพิฆาตศึกรูปแบบที่สอง ขมกระสุนสลาตัน
โอ้
ฮะ หัวหน้าหน่วยนารุมิกับไคจูหมายเลข8ปราบไคจูหลักได้สำเร็จแล้วครับ ปฏิกิริยาของพวกไคจูรองที่คืนชีพขึ้นมาก็ดับหายไปตามๆกันครับ ยังไม่จบแค่นี้หรอกยังมีไคจูรองเหลืออยู่อีกทางเราจะเดินหน้ากวาดล้างต่อทันทีค่ะ ลูกสาวนายแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนารุมิเองก็เหมือนกัน คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่มักจะทำให้ฉันตกใจได้เสมอเลย พวกเขาไปไกลเกินกว่าที่ฉันคิดฝันได้อย่างง่ายดายเหลือเกิน น่าตกใจจริงๆทั้งที่มีไคจูระดับพิเศษปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันเนียนๆสองตัวแบบนี้แนวป้องกันของเรากลับโดนทะลวงไปแค่2 จุด และความเสียหายก็เล็กน้อยเหลือเชื่อ นี่นะเหรอ กำจัดไคจูรองทั้งหมดเสร็จสิ้น ปฏิบัติการกำจัดไคจูชินากาวะสำเร็จลุล่วงแล้วครับ หน่วยรบที่แกร่งที่สุดที่ผบ.ชิโนมิยะวาดฝันไว้ นารุมิ ฮิบิโนะแล้วก็คิโครุทำได้ดีมาก ฮะ ในลำดับถัดไปจงดูแลความปลอดภัยในพื้นที่โดยเน้นการปกป้องประชาชนเป็นหลัก รับทราบ มีบางอย่างที่ยังติดใจเราอยู่
ฉันจะฆ่านาย แล้วก็รับพลังไคจูอันยิ่งใหญ่ไปแล้วนะ
คำพูดที่เจ้านั่นบอกกับนายหมายเลข8ไอ้ตรงที่ข้านะพอเข้าใจได้อยู่แต่ครึ่งหลังนี้ไม่เข้าใจว่าจะสื่อสารอะไร เป้าหมายของเจ้านั่น คืออะไรกันแน่ มันมาเพื่อฆ่าหมายเลข8จริงๆเหรอ หรือว่ามีเป้าหมายอื่น เกิดอะไรขึ้น พบปฏิกิริยาไคจูขณะนี้กำลังตรวจสอบรายละเอียดอยู่ครับ
ทันเวลาพอดีเหรอ น่าเสียดายนะ ไคจูหมายเลข8ที่คราวนี้ฉัน ฆ่านายไม่ได้
ไอ้เวรเอ้ยจะอึดไปถึงไหนฟะเดี๋ยวแกโดน
แต่ว่าฉันขอทำอีกหนึ่งเป้าหมายให้ลุล่วงเลยแล้วกัน
ฮะ
ขอตัวไปรับเอาพลังของไคจูอันยิ่งใหญ่ก่อนละนะ
หมายความว่าไง
เจอตัวแล้วทั้งผู้ชายที่เหมาะสมแล้วก็ ไคจูหมายเลข2
มนุษย์ผู้แข็งแกร่งที่สุดตกเป็นเป้า หัวหน้านารุมิเจ้านี่ไม่ใช่ร่างจริงว่าไงนะ
โอ้
เอ๊ะ
เจอตัวแล้วทั้งผู้ชายที่เหมาะสมแล้วก็ ไคจูหมายเลข2
วิวัฒนาการเพิ่มจำนวนแล้วก็ เจ้าพวกนี้เป็นแค่ตัวหลอกเป้าหมายของมันก็คือท่านผบ.ฮะ ป๊าป๋า เจ้าหน้าที่ทั้งหมดออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ หนีแล้ว เป้าหมายคือพลังของหมายเลข2สินะ อิตามิโนกิซากะ ฝากดูแลการอพยพทุกคนแล้วบัญชาการหน่วยรบแทนฉันด้วยปล่อยให้ตกอยู่ในมือของมันไม่ได้เด็ดขาด อย่ามางี่เง่านะเฮ้ย ฉันเองก็จะสู้ เราอยู่ไปก็เกะกะเขาเปล่าๆถึงจะน่าโมโหแต่ศัตรูมันแกร่งถึงขนาดนั้นแหละ เฮ้ย
ไม่นึกเลยฮะว่าเบต้ากับแกรมมาจะโดนจัดการเร็วขนาดนี้ พวกนั้นน่าจะแกร่งพอๆกับฉันตอนสมัยก่อนลอกคราบเชียวนะ
เพื่อสร้างหน่วยรบที่แข็งแกร่งที่สุดที่สามารถเอาชนะไคจูได้ทุกรูปแบบอุตส่าห์ตั้งใจจะชิงลงมือก่อนแล้วเชียวนะ แต่การวิวัฒนาการของแกเหนือล้ำยิ่งกว่าที่ฉันคิดฝันไว้อีกหรือนี่ รีบอพยพเร็ว ไม่งั้นโดนลูกหลงแน่ จากข้อมูลในรายงานของหน่วย3ค่าฟอร์ติจูดของหมายเลข9น่าจะอยู่ที่ 8.5 ต่อให้เป็นอิซาโอะในตอนนี้ ก็น่าจะพอรับมือไหว
โอ้
ฮะ เฮ้ย
อ้าว นี่เราแกล้งขึ้นเกินไปหน่อยหรือเปล่านะ
ไม่ได้การ นี่มัน เหนือกว่าที่คาดไว้ไม่รู้กี่เท่า
โอ้
ถึงอย่างนั้นฉันก็จะ กำจัดแกที่นี่ในวันนี้ให้ได้ ในฐานะผู้พิทักษ์ญี่ปุ่นและในฐานะพ่อ ชิ ขอให้ทนต้านมันได้ทีเถอะคุณอิซาโอะ รีบอพยพเร็วเดี๋ยวจะเกะกะอิซาโอะมัน ผู้บัญชาการชิโนมิยะการอพยพคนในบริเวณใกล้เคียงเสร็จสิ้นแล้วครับท่านเองก็รีบหนีเปล่าประโยชน์เจ้านี่มีพลังที่ใช้ระบุตำแหน่งของฉันได้ ฉันไม่มีทางหนีมันพ้นหรอกเธอเองก็รีบหนีไปให้ไกลจากที่นี่เถอะ การช่วยเหลือท่านจนกว่าจะได้รับชัยชนะคืองานของผมขอให้ผมได้อยู่กับท่านจนถึงท้ายที่สุดด้วยเถอะครับ งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ลุยกันเลย การปลดปล่อยพลังอาวุธไคจูระดับพิเศษแบบเต็มพิกัดจะสร้างภาระให้กับร่างกายผู้ใช้อย่างรุนแรงจนถึงขั้นกร่อนอายุขัยให้สั้นลงแต่พลังที่ผู้ใช้จะได้รับเป็นการแลกเปลี่ยนคือพลังอันยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับไคจูขั้นสูงในร่างมนุษย์เลยทีเดียว นี่น่ะเหรอพลังเต็มพิกัดของหมายเลข2แรงมหาศาลเป็นบ้า แต่ก็ยังแพ้อีกฝ่ายงั้นเหรอ
เยี่ยมมาก คู่ควรที่จะเป็นพลังใหม่ของฉันเลย
เพลงหมัดพิชิตศึกรูปแบบที่สี่คลื่นพงาดฟ้า
โอ้
ฮะ รูปแบบที่หนึ่งคลื่นกระหน่ำซัด
โอ้
เยี่ยม
วิเศษมากงัดออกมาโชว์อีกสิ
ผมจะใช้วงจรพลาสมาของแขนขวา เพื่อรักษาระดับพลังให้คงเดิมนะครับ
มันแกร่งมาก และไม่ใช่แค่นั้น แต่ละหมัดแต่ละหมัด ยิ่งปล่อยหมัดออกไปเท่าไหร่ ความจริงก็ยิ่งทิ่มแทงเรา ร่างกายของเราเสื่อมถอยลงแล้วจริงๆ พลังของตอนนี้เทียบเท่าไม่ได้กับสมัยก่อน ในวันที่มีเธออยู่เคียงข้างเลย
บริเวณภายนอกได้รับความเสียหายลดลง 5% จะลองทำการฟื้นตัวดูครับ ไม่ไหว ยังไงก็เหลือพลังไม่พอจริงๆ แบบนี้กว่าหัวหน้าหน่วยในรูมิจากหน่วยที่หนึ่งจะมาถึงท่านคงซื้อเวลาไม่ไหวแน่
มาโค่นมันกันเถอะโคโรสึ
เหรอ
คืนทุ่มพลังทั้งหมดไปที่การตั้งรับแม้แต่วินาทีเดียว ฉันคงโดนฆ่าแน่ ปรับวงจรที่เหลืออยู่ไปที่พลังโจมตีระดับสูงสุดซะ
ฝืนให้กล้ามเนื้อหมายเลข2กัดกร่อนร่างตัวเองเพื่อฝืนแขนซ้ายกลับมา หยุดเถอะครับท่าน ไม่งั้นร่างกายของท่านจะสู้ไม่ได้อีกเลยนะครับ
สู้ไม่ได้ก็ช่างปะไร เพราะตอนนี้พวกเรากองกำลังป้องกัน มีเหล่าสุดยอดคนรุ่นใหม่ เติบโตขึ้นมาอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว ส่วนสิ่งที่ฉันต้องทำในตอนนี้ ในศึกครั้งนี้ คือการเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อฝังเจ้าหมายเลข9ให้ได้ก็พอ เหมือนกับที่เธอ จัดการหมายเลข6ในตอนนั้น
จะเข้ากองกำลังป้องกันงั้นเหรอ ไม่นึกเลยนะ ว่าเจ้าตัวจะพูดออกมาเองแบบนี้
เด็กที่เกิดมาในบ้านนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรสักหน่อย
แหมทำมาพูดดีนะยะ ตัวเองก็ดีอกดีใจออกนอกหน้าแท้ๆ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ เพราะงานนี้มันอันตรายมากๆเลยนี่นา แต่ว่าถ้าเด็กคนนี้คิดจะเลือกเส้นทางสายนี้จริงๆ ฉันก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นยักษ์มารแล้วฝึกฝนแกซะ เพื่อให้แกมีพลังพอที่จะเอาชีวิตรอดได้ เพราะงั้นคุณต้องช่วย โอคิโครุแทนฉันให้เยอะๆเลยนะป๊าป๋า
ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยได้ทำอะไรสมกับคนเป็นพ่อเลยสักอย่าง
พบพลังแม่เหล็กไฟฟ้ามหาศาลในร่างกาย นี่มัน
แต่ยังน้อยก็จะขอใช้หนึ่งมัดนี้ เพื่อกำจัดเจ้าภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัวนี่ ไม่ให้หลงเหลือไปถึงอนาคตของเด็กคนนั้นได้
พุ่มพลังใส่หมัดเพื่อปูทางสู่อนาคต